พระเยซูมาไถ่เรา เอาเราออกจากมารซาตานจากการที่เราถูกล่ามโซ่ไว้เราก็หลุดพ้นกลายเป็นไทไม่มีบาปนะครับน้องนะครับเราก็มีชัยชนะร่วมกับพระองค์นะครับทรงไถ่ผู้เชื่อจากอำนาจของซาตานปัจจุบันนี้นะครับน้องคริสเตียนมีส่วนในสงครามฝ่ายวิญญาณซึ่งพวกเขาต่อสู้โดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ต่อสู้กับความปรารถนาอันเป็นบาปภายในชีวิตของตนเองนะพี่น้องนะครับ ต่อสู้กับความอยากของตัวเองนะครับมันก็มีสุภาษิตนะครับเป็นสุภาษิตไทยนะครับ เราเอาชนะคนอื่นได้ เราเอาชนะได้ทุกอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่เราแพ้ก็คือแพ้ใจตัวเองแต่เรานะครับ เหมือนกับคนหลายคนเนาะนะครับจะทำดีหรือทำชั่วแต่อยู่ที่ศาสนาไหนนะครับก็ดีหมดมันอยู่ที่ใจถูกต้องครับมันอยู่ที่ใจแต่ถ้าใจของเรานะไม่ได้ยกให้กับพระเยซูไม่ได้ยกให้กับพระเจ้านะครับเนาะเราแพ้ แต่ถ้าเราเอาใจของเราเนี่ยมาครอบครองเนี่ยทำตามใจตัวเองเนี่ยนะครับพี่น้องแพ้สถานเดียวแต่ถ้าเราเอาใจของเรานั้นนะครับมอบให้กับ พระเยซูมอบให้กับพระเจ้าเป็นผู้ครองบัลลังก์นะครับเราทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเราชนะรบร้อยครั้งเราชนะร้อยครั้งเอเมนไหมครับพี่น้องนะครับสงครามฝ่ายวิญญาณนะครับซึ่งพวกเขาต่อสู้โดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ต่อสู้กับความปรารถนาอันเป็นบาปภายในชีวิตของตนเองนะครับเราต้องนะครับถ้าเราเอาชนะ ตนเองได้นะครับเราก็ชนะทุกสิ่งก่อนที่เราจะเอาชนะตนเองนะครับเราพึ่งกำลังของเราเราไม่ชนะหรอกเราต้องพึ่งกำลังของพระเจ้าพึ่งพาฤทธิ์เดชของพระเจ้าให้พระเจ้าเป็น เจ้านายของเรา